ลอบผมอยู่ในน้ำหมดเลย เพลงเป็นเรื่องเอ้ย นี่ อืม ที่ห้าก็ยังเก่า เฮ้ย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 โอ้โห กลับสวัสดีพี่ๆนาๆน้องๆกู้คู่กู้คน วันนี้กลับพบกับผมครูหนุ่ม คนเก่าคนเดิมกับช่อง ครูหนุ่มโซบะหากิน วันนี้ผมจะปากู้คนมาห่อลอบดักกบที่ผมใส่ไว้ตะวา ลอบดักกบผมใส่ไว้ตะวาเจ็ดอัน เหยื่อปลาซับเหมือนเก่า มองว่ารอบผมจะจมน้ำหมดก่อนนี่ สภาพบรรยากาศโดยรอบๆนี่ ลอบกบเจ็ดอัน เหยื่อ ปลาซับไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหาไปเรื่อยกันเลยดีกว่าแต่คืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลย ไป ลุยเลยครับ มาครับหลังที่หนึ่งโอ้ หลังที่หนึ่งอยู่ในน้ำแต่นี่ นี่ ลอบผม โอ้โห นิ่งเลยไงในน้ำ หลังที่สอง นิ่งเลย เออ นี่วนน้ำไหม หลังที่สอง สภาพไม้โอ้งามเลย ต้องเอาไปโฟมมาใส่ <laughs> ดูมาแล้วสองหลัง ยังไม่ได้สักตัวเลยโอ้โห โอ้ดูปลาแล้ว ผมต้องเอาไปโฟมมาใส่ละเดี๋ยว โอ้โห โอ้ดูปลาออกโอ้ปลา ปลานี่ขึ้นมาเล่นน้ำนี่ เดี๋ยวผมปิดไป ผมเอาแหน่งมาใส่ละ <coughs> โอ้โหลูกคอกปลา ดูโอ้โห ดูลูกคอกปลา ลูกคอกปลาลิม โอ้น้ำขึ้นแล้วเนี่ย เราผมอยู่ในน้ำหมดเลย ให้มันเป็นเรื่องเอ้ย นี่ อันนี้สอง นี่ลูกปลาเหรอ <coughs> สามหลังละยังไม่รู้สึกตัวได้เลย ต่อ หลังที่สี่ เอ้ย อยู่ในน้ำหมดเลย หลังที่ห้า กระโดดอยู่หกหน่อย ที่ห้าก็ยังเก่า เฮ้ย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 โอ้โหตกใจหมด นี่ หลังที่ห้า โอ้ นึกว่าหลังที่ห้ายังเก่ากะนี่ นี่ หลังที่ห้าโอ้โหตกใจหมด นี่ แห่เอ้ย สะดุ้งสะเด็น นี่ กระเด็นกระเด็นกระเด็น นี่ อ๋อกบเท่ากบเท่า นี่ หลังที่ห้า โอ้ โอ้เหลือสองหลังเหลือสองหลัง สะดุ้งตกใจหมดเลยนี่ นี่หลังที่ห้า โอ้นี่หลังที่ห้านี่ มันมาเลยไปลุยต่อลุยต่อ โอ้ นวดมาได้แล้ว ว่ามันเงียบๆตอนนี้ ดูได้ห้าหลังละได้มาหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มใหญ่ๆเลย โอ้ใส่งามๆใส่งามๆลุยต่อลุยต่อ นี่สภาพใหม่รอบๆ นี่ ไปลุยต่อหลังที่หกนำสองหลัง หกกับเจ็ด หกอยู่หน้านี่ หกกับจมน้ำเหมือนกัน โอ้ ถ้ามาจมน้ำเขาให้มีลุ้น ที่หกหลังที่หกหลังที่หก หลังที่หกหลังที่หก เนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย หกหลังละ ได้แต้มหนึ่งก็ยังดีอยู่ ไปหลังสุดท้าย หลังที่เจ็ด หลังที่เจ็ดหลังที่เจ็ด อืม ผมว่าถ้ามันมาจมน้ำมันถ้าจะโอเคอยู่เนี่ย ไปดูหลังสุดท้ายหลังที่เจ็ด นี่หลังที่เจ็ดมินิ เงียบ นี่ โอ้เจ็ดหลังได้ตัวเดียว ไปสรุปผลงานดีกว่า ตอนนี้ผมพอ ลอบดักกบเรียบร้อยแล้วลอบดักกบเจ็ดอัน ผลงานก็ตามที่หัน ได้กันแต้มเดียว โอ้แต่ก็ได้แต้มใจใหญ่อยู่เนอะเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานครับพุ่นดีกว่า สรุปผลงานให้กบตัวหนึ่งโอ้ใส่ใหญ่อยู่เนอะ แสดงว่าผ่านอยู่ลอบกบเจ็ดอัน ได้กบอยู่แต้มหนึ่งไปไปสรุปผลงานดีกว่าครับไป ลอบผมรุ่นสองอันมีที่ผมนี่ห้าอันไป สรุปผลงานครับ มาครับเรามาสรุปผลงานเราดีกว่าเนี่ยลอบดักกบผม เจ็ดอัน ลอบดักกบเนี่ยเจ็ดอันผลงานก็ได้อยู่แต้มหนึ่ง นี่ เนี่ยไซส์ใหญ่ๆเลยแต้มหนึ่งนี่ เนี่ยจะออกหูพอกำหูพอก็ได้โอ้อ้วนตับเลยเนี่ย เนี่ยจะออกหูพออ้วนอย่างอ้วนเลยกบตัวเนี่ยโอ้โห ดู ดู ข้างมือผมดู ดู เนี่ย นี่ โอ้อ้วนตับเลย ไปสำหรับคลิปใส่กบวันนี้ไอ ใส่คลิปใส่ลอบกบวันนี้เหยื่อที่ผมใช้คือเหยื่อปลาซับ ก็โอเคอยู่เจ็ดหลังได้อยู่แต้มหนึ่งฝนตกลอบอยู่ในน้ำหลายหลัง ฝนตกนี้บอกเข้าไหวเท่าไหร่ เสี่ยงไอ้ลุ้นไม่ลอบจะจมน้ำก็แต่ก็จมน้ำอยู่สองสามหลังไปเพื่อ จะจะจะได้กับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมตัวช่องครูหนุ่มสว่างกินเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป แล้วเฮาไว้ป้ากันใหม่ในคลิปต่อไปว่าผมจะพาไปโซ่ว่าหากินอะไรอย่างหรือว่าปาไปที่ไหนสำหรับคลิปนี้กันแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบาย